สวัสดีครับวันนี้ Big Media เก้า เรามาตามติดความสยอง ได้ข่าวมาว่าที่บ้านทุ่งกงนะครับผวาผีทั้งผีแม่ไม้และก็ผีปอบทั้งหมู่บ้านท่ามกลางคืนเดือนที่บอกว่าสยองมากทีเดียว อะไรนะ เออคนเยอะเหมือนกันเนาะ คนเยอะเหมือนขึ้นกี่วันแล้วครับพ่อใหญ่
ทำไหม มาแล้วสองวันแล้ว
ลักษณะเป็นไงไหมครับมีสองผี
มันน่ากลัว
ว่าวอีสานก็ได้พ่อใหญ่
เออคนที่บ่เคยเห็นกับสิย้านเนาะ แต่ว่า เอ่อที่มาที่เจอมาเนี่ยก็คือมันน่ากลัว ตอนแรกก็บ่มีผู้เสียดอกพยาบาลยังบ่เสียเลย
เดี๋ยวเก้านะครับ กับพิธีไล่ผีปอบ แล้วก็ไล่ผีแม่ไม้ครับ
เขาจะเข้าไปในโรงเรียน ไล่การ
แห่
เคาะการอะไรทุกอย่างในหมู่บ้านตามความเชื่อ
ครับผมด้วยมีมีการหว่านแห่ด้วยใช่ไหมครับ
มีว่านแหนะดูคนไหนวัน
แล้วก็มีขบวนการจุดประ การจุดประทัดแล้วก็บีบตมบีบแต่
เออบีบแต่รถไล่
เพื่อเพื่อไล่ใช่ไหมครับ
ร้องโห่ทุกสิ่งทุกอย่างอะเนี่ย
ร้องร้องโหดนะครับผม
เออเออโห่เสียงโห่มีคนที่มีมีดก็มีเห็นไหมเนี่ยมี
แล้วได้ข่าวมาว่าพอทั้งผีแม่ไม้ผีปอบเข้านี่ก็จะมีคนเสียชีวิต
เออ เออ
มาตั้งหลายคนแล้วนะครับ
เออเออตอนแรกมันมีคนเสียชีวิตมาแล้วสามสี่
สี่คน
เออตอนนี้ก็ พบาดผวากัน แล้วก็ยังเมื่อคืนนี้มีการแห่กัน ยิงปืน ดึกระเบิด
ประทัด
อ่า จุดประทัด
ขับไล่
มีดค้อน แล้วก็
มี
ระเบิดหัวแดงคือจังคุณนะพวกเสียแดงแล้วก็เอาปลัดขิกอะ แบกส้น
เขากำลังปีกปีกมาก
ใส่ต้นไม้เจอต้นไม้ตรงนั้นก็ ต้องเจอ สองสามคนพุ่นละสี่คนพุ่นละเจอ
เจออะไร เจอหยัง
สุนัขหมาหมาหมา
อ๋อ
หมาอะไรหมาใหญ่
หมาดำ หมาดำ
หมาดำหมาใหญ่เท่าเอวนะครับ
เออ เออ Ban Thung Kong มันมีดอกหมาดำตัวใหญ่ๆอ่ะมีแต่ตัวน้อยๆล่ะเยอะแยะนี่หมาดำยังมีเลยบ้านเฮานี่แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย
ได้ไงว่ามัน
มันตัวใหญ่ตัวขนาดเนี่ย
มาดูใต้โต๊ะ
เออ คือเขาว่า ขาอ่อนกับมันน่ะมันสิข่มขู่พวกเฮาเนี่ยเพราะนั้นต้อง ใส่ความสามัคคี พยายามลุ่มกระแทกสู่ทุกเมื่อคืนนี่หลังจากไล่แล้วนะตอนดึกยังมีอีกนะ
อยู่ไสละซอยพระเธอ หนาคือเหลียงเอิมเติมเอิมเติมเขา
เออ
และนี่บิ๊กมีเดียเก้านะครับเรามาอยู่ บริเวณถนนภายในบ้านนกกงนะครับ
ทำพิธีโดยพระทางพุทธอะทางบ้านสามเงาจังหวัดตากเข้าเนี่ยมาทำพิธี
ครับผม เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปตามติด
อยากกับมือเนี่ยเพิ่นเอ่อมื้อนี้เพิ่นให้เพิ่นจะให้ไล่คือคือเมื่อคืนซะก่อนคือว่า
การไล่ผีใช่ไหมฮะ
ใส่ระเบิด ประทัด แล้วก็อ่าปืน มีดทุกสิ่งทุกอย่างแหละเดี๋ยวเจอ
พ่อใหญ่ ลำพังผีเดียวก็เกินพออันนี้มีทั้งผีแม่
ผี ผีปอบ
ผีแม่ไม้อีกผีปอบอีก
ผีใหม่ๆอีกเบิ่งเนี่ยเสื้อแดงทุกบ้านติดเสื้อแดงเห็นบ่เนี่ย
อ๋อมาพ่อใหญ่
เออติดเสื้อแดงแล้วก็มี เออปลัดชิก
แล้วก็ตามความเชื่อของ
ปลัดชิกหน้าบ้านเห็นบ่
พี่น้องชาวไทยอีสานนะครับโดยเฉพาะบ้านทุ่งกงหรือว่าต่างบ้านก็จะมีการผีปอบใช่ไหมครับก็จะมีเสื้อแดงไล่ผีแม่ไม้กับ
อืม อ่า อ่าอ่า
ไล่ผีปอบโดยมี
เอาเร็วเอาเร็วเอาตายบ่บ่
ก็จะมี ที่ด้วยครับ
ตายตายเอาตายเลยตายเลย
และกับบิ๊กมีเดียเก้านะครับเรามาตามติดเจาะเกาะติด การไล่ผีปอบและก็ผีแม่ไม้ครับ
เสียงรถเป็นแน่นอนแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเสียงเลยแตกกันแน่นอนวะ เบิ้ลเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเสียงเลยแตกเบิ้ลเบิ้ลหน่อยเฮ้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  เฮ้ ตบจังสันเฮ้ เฮ้
ระวังระวัง ยกไปเลย และนี่ก็คือถือว่าเป็นความเชื่อของพี่น้องชาวไทยอีสานครับโดยเฉพาะที่นี่บ้านทุ่งกงกับบิ๊กมีเดียเก้ายังเกาะติดในเรื่องของการ
ลุงเรียก
ครับผมในเรื่องของการ ไล่ผีแม่ไม้กับไล่ผีปอบด้วยนะครับ ที่ที่โรงเรียนเลยครับ ก็มี ก็มีมีการจุดประทัดแล้วก็บีบตรงบีบแตร ไล่นะครับ แล้วก็ใช้ไฟ ไฟฉายในในการส่องครับ เพื่อเพื่อให้เกิด เออและนี่ก็คือการไล่ผีปอบ แล้วก็ไล่ผีแม่ไม้ครับ
เดี๋ยวจะไม่ทันเขา แน่นอนนะจะเลยแจ็ค
ระวังตกนะ
เฮ้ยเอาเข้าไป
โอ้ย
เอาเข้าไป เอามีตำรวจมีอะไรด้วยเหรอ จราจร
มาแล้วมา
ถ่ายเลย เอาเข้าไป
ลงก่อนเอาเจ้าลงก่อน เออและนี่ก็คือก็ก็จะมีขบวนของพี่น้องชาวบ้านฮ่องกงนะครับ ทั้งเด็กผู้ใหญ่ วัยรุ่นคนแก่คนแก่ผู้ท่องผู้เฒ่า เออก็จะมา มาไล่ผีแม่ไม้ไล่ผีปอบตามความเชื่อของพี่น้องชาวไทยอีสานณ ที่ อดีตโรงเรียนบ้านทุ่งกงตำบลประดัง
อ่าอ่าเจดี
เจดีใช่ไหมครับ
เจดีอืม อืมเจดีเขาจะให้ทำทุกบ้านทำทุกบ้านแล้วก็ถึงได้สายสิญจน์ไปสิมีการเจริญพระพุทธมนต์พรุ่งนี้ สวด
อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากหมู่หนึ่งนั่นเองครับ ก็จะมีการจุดประทัดแล้วก็ แล้วก็บีบตรงบีบแต่แล้วก็ให้แสงสว่างส่องเพื่อขับไล่ผีแม่ไม้แล้วก็ผีปอบ ในบริเวณบ้านทุ่งกงนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านได้ล้มป่วยแล้วก็ตายมาหลายราย สี่ถึงห้า รายแล้วนะครับแล้วแล้วก็ยังมีที่ป่วยมาอีกครับ และวันพรุ่งนี้ก็จะมีการพิธีทำบุญกลางบ้านแล้วก็มีพิธี ไล่ ไล่ผีโดย โดยพระอาจารย์จาก ทางบ้านตากทางสามเงาครับ ครับผมกับบิ๊กมีเดียก้านะครับยังคงเกาะติดอยู่ที่บ้านฮ่องกงในเรื่องของในในเรื่องราวของการ ขับไล่ผีแม่ไม้กับ ผีปอบนะครับ และก็หลังจากเกิดเรื่องของผีแม่ม่ายและกับผีปอบก็ทำให้ พี่น้องชาวบ้านทุ่งกงบางครอบครัวนะครับ ก็ ขวัญนี้ที่ฝ่อขวัญผวากันก็เลยต้องมาอาศัย ที่ศาลากลางบ้านเพื่อทำการนอนกันครับ ไงโกวะน่ะสู้ๆด้สู้ๆด้
ต้องสู้มัน
เป็นไงบ้างครับท่าน
ได้หลายตัวแล้วครับผม
เออสู้ๆนะครับ
ครับผม
ยายดำ ว้ายใบดีครับแถวบ้า
ทำไมเขาเดินเร็วจังวะทำไมเราเดินไม่ทันเขาสักทีเนี่ย เขาเดินเร็วเขาทำอะไรวะเนี่ย
ก็ ก็วิ่งดิ
โอ้ยเหนื่อย
นี่ก็สังเกตทุกบ้านครับ ก็จะมี ก็จะมีผ้ากับ นี่อยู่ ในช่องการนี้บิ๊กมีเดียเก้านะครับเรามาอยู่ใจกลางหมู่บ้านบ้านทุ่งกงครับ
แกจะต้องไปถ่ายใกล้ๆ
พอแล้ว และบิ๊กมีเดียเก้านะครับเรายังคงตามติดในเรื่องของ ความเชื่อของ
พิธีกรรมการไล่
ครับความ ความเชื่อและก็พิธีกรรมของพี่น้องชาวไทยอีสานบ้านทุ่งกงหมู่หนึ่งตำบลประดังอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับในเรื่องของการขับไล่ผีแม่ม่ายแล้วก็ผีปอบนะครับซึ่งทำให้คนในบ้าน
แล้วก็ผีปอบ
ล้มป่วย กันมาหลายคนเลยครับก็จึงมีการขับไล่โดยโดยการ
ก่อนที่จะเกิดพิธีนี้เนี่ยหมู่
จุดประทัด
หมู่บ้านมีคนตายติดต่อกัน
หลายๆอย่างครับ
ไปเราไป
วันนี้บิ๊กมีเดียเก้าครับเรามาตามติดกันด้วยนะครับ
นี่เป็นคืนที่สองแล้วที่เขาทำนะในพิธีเนี้ย การยังไม่ได้ตายเพราะที่ปอบแบบจะตายเพราะฝุ่นนี่แหละ
เออมัน มันมันจะแต่เพราะควัน
ฝุ่นแบบว่า ฝุ่นควันพิษ อะไรเรียกชี้อะไรวะ
อ่า ก็สังเกตก็ได้นะครับอ่าก็ซึ่งตอนนี้ก็มีพี่น้องชาวบ้านบ้านทุ่งกงนะครับ มีคนออกออกมาดูการ ไล่ผีผีปอบ กับบิ๊กมิกมีเดียเก้า ดูดู เยอะแยะเลยครับคนครับ
เราก็เดินไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอซ้ายนู่น
มาต่อมา มาต่อ
ไปเลยไปเลยไปไปแจ็คน้ำก่อนมา เอาเอาเอา มอไซค์มาเด้อ ไปหลายคน
มาเลยมาเลย มันเกิดขึ้นกี่วันแล้วครับพ่อใหญ่
ถามไหม มาแล้วสองวันแล้ว
ลักษณะเป็นไงไหมครับมีสองผี
มันน่ากลัว
ว่าวอีสานก็ได้พ่อใหญ่
เออคนที่บ่ เคยเห็นก็สิย้านเนาะ แต่ว่า เอ่อที่มาที่เจอมาเนี่ยก็คือมันน่ากลัว ตอนแรกก็บ่มีผู้เชื่อดอกผู้ใหญ่บ้านยังบ่เชื่อเลย
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ ทำการ ไล่ผีไม้ไล่ผีปอบนะครับออกจากนอกบ้านเส้นทาง แล้วก็ บ้านทุ่งกงทางเข้าหมู่บ้านตั้งหลายสายนะครับ ตั้ง สามสี่ สายครับปากทางเข้าหมู่บ้านตั้งสี่สายนี่นี่นี่ก็คือกระบวนการ กระบวนการไล่ ผีแม่ไม้ ผีปอบของชาวบ้านบ้านทุ่งกงตามประเพณีความเชื่อครับ แล้วได้ข่าวมาว่าพอทั้งผีแม่ม่ายผีปอบเข้านี่ก็จะมีคนเสียชีวิต
เออ เออ
มาตั้งหลายคนแล้วนะครับ
เออเออตอนแรกมันมีคนเสียชีวิตมาแล้วสามสี่
สี่คน
เออตอนนี้ก็ ผบัดผวากัน แล้วก็ยังเมื่อคืนนี้มีการแห่กัน ยิงปืน ดึกระเบิด
เฮ้ยเจ้าของหน้ามาเถอะ